สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมไหว้พระจันทร์กัน เพื่อนๆรู้ไหม ขนมไหว้พระจันทร์มีความหมายที่ดีมากๆ ส่วนมากแล้วเขานิยมเอาไปไหว้เพราะว่าขนมไหว้พระจันทร์มีความหมายที่ดี และยังนิยมเอาไปเป็นของฝาก เพราะเชื่อว่าคนที่รับจะมีความเป็นมงคลและความเจริญรุ่งเรือง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะในคลิปนี้ปุ้ยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมไหว้พระจันทร์ไส้โหงวยิ้ง ซึ่งไส้โหงวยิ้งเขาจะมีข้อดีก็คือเป็นธัญพืชห้าอย่าง ธัญพืชห้าอย่างนะคะ ความหมายก็คือขอให้เจริญงอกงาม อุดมสมบูรณ์ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกัน อย่างแรกเลยที่ปุ้ยจะพาทำก็คือตัวแป้ง แป้งที่ปุ้ยใช้ก็จะเป็นแป้งเค้กตาพัดโปก ใส่ลงไปในตะแกรงร่อนพร้อมกับเกลือ เราจะร่อนตัวแป้งแล้วก็เกลือไปพร้อมๆกัน ให้ร่อนแป้งอย่างน้อยหนึ่งรอบ แล้วก็พักไว้ก่อน เราจะมาเตรียมน้ำผสมกัน ตัวแป้งเขาก็จะมีน้ำเชื่อม ซึ่งตัวน้ำเชื่อมปุ้ยจะใช้ตัวน้ำผึ้งอันนี้ค่ะ ยี่ห้อของจิตรลดา เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าน้ำผึ้งของปุ้ยสีเข้ม อันนี้ปุ้ยบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยค่ะว่าเป็นน้ำผึ้งที่ปุ้ยเก็บมาแล้วแปดปี ซึ่งสรรพคุณทางจีนเนี่ยปุ้ยไม่รู้นะคะ แต่ว่าปุ้ยบอกเพื่อนๆได้เลยว่ากลิ่นของน้ำผึ้งอะหอมเข้มข้นกว่าเดิมมากๆแล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช น้ำมันพืชที่ปุ้ยใช้ก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวคิง ส่วนผสมของตัวแป้งเขาก็จะมีน้ำด่างด้วย ซึ่งตัวน้ำด่างปุ้ยก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ผงน้ำด่างหรือผงกีจ่าง ส่วนผสมของตัวน้ำด่างผงกีจ่างตัวนี้ ปุ้ยจะมีอัตราส่วนไว้ให้ที่ใต้คลิป เวลาที่เราผสมกันใช่ไหม เราจะต้องเอาผงน้ำด่างเทลงไปในน้ำเท่านั้น เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันหลังจากที่เราคนไปเรื่อยๆ ผงเขาก็จะละลายแล้วก็น้ำเขาก็จะใสขึ้นเอง หลังจากนั้นก็เทน้ำด่างลงไปในถ้วยน้ำผึ้ง ปุ้ยจะคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน เพื่อเวลาที่เราเอาไปผสมกับแป้งแล้วเขาก็จะเข้ากับแป้งได้ง่ายขึ้น พอคนส่วนผสมไปสักพักหนึ่ง จะสังเกตได้ว่าตัวน้ำกับตัวน้ำมันเขาก็จะเริ่มกระจายตัว หลังจากนั้นก็เอาไปเทลงแป้ง ส่วนผสมของเหลวตรงนี้ปุ้ยยังไม่ได้ผสมน้ำเปล่านะ ปุ้ยจะแยกตัวน้ำออกมา เพราะว่าตอนที่เราเปลี่ยนยี่ห้อแป้ง เราจำเป็นต้องดูตรงนี้ด้วยว่าตัวแป้งของเราอ่ะ มีความนุ่มมือ มีความชื้นของน้ำพอดีไหม เพื่อนๆอาจจะค่อยๆเพิ่มน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวแป้งเขาจะเหนียวนุ่มค่อนไปทางเหลว หลังจากนั้นปุ้ยก็จะเอาแป้งไปพักไว้หนึ่งชั่วโมง ในขณะที่เราพักแป้งเดี๋ยวปุ้ยจะพามาทำตัวไส้ ตัวไส้ของเราก็คือไส้โหงวยิ้งก็คือธัญพืชห้าอย่างนั่นเอง ก่อนที่เราจะทำไส้ปุ้ยจะพาทำตัวประกอบก่อน อย่างแรกก็คือแป้งข้าวเหนียว เราจะต้องเอาแป้งข้าวเหนียวมาคั่วให้เขาพอสุก ไฟที่ใช้คั่วแป้งข้าวเหนียวก็จะเป็นไฟอ่อน ปุ้ยจะใช้เวลาคั่วไม่นาน หลังจากนั้นแป้งก็จะสุก ปุ้ยจะใช้การดูสีของแป้งเอานะ ตัวแป้งข้าวเหนียวดูยังไงว่าสุกแล้ว นอกจากสีที่เข้มขึ้นเล็กน้อย เราสามารถดูลักษณะเนื้อแป้งได้ว่าเขาจะออกทรายๆ ถ้าเราใช้มือจับเขาก็จะไม่ติดมือเหมือนตอนที่ยังไม่ได้คั่ว หลังจากที่ปุยคั่วแป้งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว ปุยก็จะเอาเขาไปพักให้เย็น อย่างต่อไปที่เราต้องเตรียมก็คือธัญพืชห้าอย่าง ถั่วอย่างแรกก็คือเม็ดแตงโม อย่างที่สองของปุยนะคะ เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ และก็อันนี้เป็นเม็ดแอลมอนด์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเมล็ดฟักทองแล้วก็วอลนัท และสุดท้ายค่ะ เป็นงาขาว ปุยจะนำถั่วไปอบก่อนให้เขาสุก สำหรับไฟที่ใช้อบถั่ว ปุยจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไฟบนล่าง ใช้เวลาอบไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถั่วที่เราเอาเข้าอบใช่เปล่า จริงๆแล้วเราไม่สามารถเอาถั่วเข้าอบพร้อมกันได้ เนื่องจากขนาดของถั่ว เพราะว่าถั่วแต่ละอย่างจะมีขนาดไม่เท่ากัน ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้คือปุยอบแยกถ้วยกันมานะ เดี๋ยวปุ้ยจะพามาผสมเครื่องทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือฟักเชื่อม ส่วนอันนี้ก็คือเปลือกส้มเชื่อม แล้วก็ถั่วของเราค่ะ รวมถึงงาด้วย ธัญพืชห้าอย่าง แล้วก็งาค่ะ เป็นหกอย่าง ใส่ลงไปในชามผสมเลย ขั้นแรกเลยค่ะ ให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันในการคนแต่ละขั้นตอนปุ้ยจะเน้นการกระจายตัวของส่วนผสม ให้ส่วนผสมทั้งหมดกระจายตัวให้เข้ากันให้ดีทุกขั้นตอน อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวคั่วที่เราพักเอาไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเกลือ เกลือที่ปุ้ยใช้จะเป็นดอกเกลือ หากใครใช้เกลือแบบอื่นนะให้ระวังความเค็มค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะตามด้วยน้ำ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อนๆสังเกตไหมว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนปุ้ยจะค่อยๆทยอยทำ ที่จริงแล้วว่ามีเหตุผลในการทยอยใส่เครื่องนะคะ ถ้าใครทำตามในคลิปแล้วก็อย่าข้ามขั้นตอนนะ แล้วก็ส่วนผสมอย่างสุดท้ายน้ำมันพืชใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถึงขั้นตอนนี้ขอให้เพื่อนๆเช็คว่าส่วนผสมของเราเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เช็คดูให้ดีๆ หลังจากนี้เราจะไม่มีโอกาสผสมเขาแล้วค่ะ ส่วนผสมที่เราคนได้ก็จะได้ประมาณนี้ เขาจะมีความฉ่ำสามารถที่จะขึ้นก้อนเป็นไส้ได้ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็จะมีตัวแป้งของขนมไหว้พระจันทร์ แล้วก็จะมีไส้ที่เป็นไส้โหงวยิ้งครบทั้งสองอย่างแล้ว ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาประกอบไส้กัน อย่างแรกเลยตัวแป้ง ปุ้ยจะชั่งตัวแป้งก่อน ตัวแป้งปุ้ยจะใช้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม หากว่าเราชั่งตัวไส้ถามว่าจะต้องเป๊ะไหม ห้าสิบ กรัม ปุ้ยบอกเลยว่าไม่เป๊ะนะคะ อาจจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ได้หมดเลย ห่างกัน หนึ่ง กรัม สอง กรัมไม่มีผลนะหลังจากที่เราชั่งแป้งเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะขึ้นทรงของแป้งเป็นทรงกลม เพื่อจะพักแล้วก็รอตัวไส้ก่อน สำหรับไส้ปุ้ยจะชั่งอยู่ที่ หกสิบ กรัม เหมือนกันค่ะ ตัวไส้เราจะเกิน หนึ่งถึงสอง กรัม ไม่เป็นผลนะ หลังจากที่เราชั่งไส้เรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะเอาเขามาปั้นขึ้นทรงกลม วิธีปั้นก็คืออัดไส้ให้เขาแน่นๆ อย่าให้มีฟองอากาศเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อน หลังจากที่จับตัวเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะคลึงให้เขาเป็นทรงกลม เพื่อจะเอาไปเข้าคู่กับแป้งเป็นทรงของขนมไหว้พระจันทร์ต่อไป ตัวไส้แล้วก็ตัวแป้งปุ้ยก็หนีไปทำมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปุ้ยจะมาขึ้นทรงแป้งแล้วก็ห่อไส้ให้ดู เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าหลังจากที่เราพักแป้งไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว หากแป้งแห้งจะต้องทำยังไง วิธีแก้ก็คือให้เราเติมน้ำลงไปหลังจากที่เราพักแล้วหนึ่งชั่วโมง เติมน้ำลงไปหลังจากที่พักแล้ว ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าไม่เป็นอะไรค่ะ ขอให้ตัวแป้งนุ่มมือ เราก็สามารถยืดได้แบบนี้ค่ะ ตอนที่เราเอาเขาไปห่อไส้เราก็จะห่อได้ง่าย ห่อแป้งปิดก้นแป้งให้สนิทเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงกลมแบบนี้ หากว่าเขาห่อแป้งเสร็จแล้วยังไม่กลม เราสามารถจัดทรงเขาได้อีก ให้เขากลมสวย หลังจากนี้เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปขึ้นทรงขนมไหว้พระจันทร์ด้วยการกดพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์กันค่ะ ขั้นตอนการกดขนมของเราเราก็จะต้องมีน้ำมันพืชสำหรับเอาไว้ทาพิมพ์กดขนม ส่วนอันนี้จะเป็นพิมพ์กดขนมไหว้พระจันทร์ มีขนาด หนึ่งร้อย กรัม น้ำมันพืชเราก็จะเอามาทาพิมพ์กดขนมไหว้พระจันทร์แบบนี้ เวลาที่เราทาเราจะไม่ทาเยอะ ถ้าทาเยอะจะทำให้เวลากดขนมออกมาเราไม่สวย หลังจากที่เราทาตัวน้ำมันเสร็จแล้วใช่ไหม ปุ้ยก็จะใช้พิมพ์ที่เราทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครอบลงไปที่ขนมของเรา กดพิมพ์ สองถึงสาม ครั้งเพื่อให้หน้าขนมไหว้พระจันทร์ของเรามีลายที่คมชัด เสร็จแล้วก็ดันขนมไหว้พระจันทร์ออกมา พอถึงช่วงนี้ปุ้ยก็จะวอร์มเตาอบไว้แล้วค่ะ อบขนมไหว้พระจันทร์ที่ สองร้อย องศา ใช้ไฟบนล่างเปิดพัดลม วิธีการอบขนมไหว้พระจันทร์จะมีการอบทั้งหมด สาม รอบ รอบแรก สองร้อย องศา ห้า นาที ในขณะที่อบขนมไหว้พระจันทร์อยู่นั้นปุ้ยก็จะมาเตรียมตัวนี้ค่ะ ก็คือไข่สำหรับทาหน้าขนมไหว้พระจันทร์ ส่วนผสมก็จะมีไข่แดงหนึ่งฟอง น้ำเปล่าหนึ่งช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน หลังจากผ่านไปห้านาทีเรียบร้อยแล้ว ขนมไหว้พระจันทร์ของเราก็จะมีความแห้งมากขึ้น ตอนนี้ขนมไหว้พระจันทร์จะร้อนมาก ให้เรารีบทาไข่ ทาบางๆก็พอค่ะ อย่าทาหนา หลังจากที่ทาไข่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเขาไปเข้าอบ อบต่อที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ห้านาที หลังจากผ่านไปแล้ว ห้า นาที เพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวไข่ที่เราทาไปตอนแรกเขาก็จะแห้งมากขึ้น ปุ้ยจะทาไข่รอบที่สอง เหมือนเดิมค่ะ ทาบางๆก็พอ เสร็จแล้วก็อบต่อค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา อบไปเรื่อยๆจนกว่าขนมไหว้พระจันทร์สีจะเหลืองสวย ซึ่งปุ้ยก็ใช้เวลาไปทั้งหมด ห้า นาที รวมตั้งแต่ต้นที่เราอบมาก็จะรวมเป็นทั้งหมด สิบห้า นาทีค่ะหลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะพักเขาให้เย็นสนิท เสร็จแล้วก็จะมาเก็บใส่กล่องกันลมแบบนี้ ขนมไหว้พระจันทร์ถ้าเราอบมาเสร็จใหม่ๆ ปุ้ยจะไม่กินนะคะ เหตุผลก็คือขนมเขาจะไม่อร่อย ตัวแป้งของเขาจะมีความด่างของน้ำด่าง ซึ่งรสชาติจะไม่น่ากินมากๆ เราควรจะเก็บเขาเอาไว้อย่างน้อยหนึ่งคืน ซึ่งการเก็บขนมอย่างน้อยหนึ่งคืนจะทำให้หน้าขนมของเราขึ้นเงาสวย เพื่อนๆรู้ไหม การใส่น้ำด่างสามารถยืดอายุของขนมได้ อย่างขนมไหว้พระจันทร์อันนี้ เราจะเก็บขนมได้ถึง สิบ วันเลย ขนมไหว้พระจันทร์ส่วนมากแล้วเขาก็จะมีแพ็กเกจโดยเฉพาะของเขา แต่ถ้าหากเราไม่มีแพ็กเกจแบบนั้น ปุ้ยก็จะแนะนำแพ็กเกจง่ายๆให้เพื่อนๆค่ะ ตัวกระดาษสีขาวเรียกว่าถ้วยกระดาษจีบ ส่วนถาดสีทองที่ใส่ขนมจะเรียกว่าถาดรองขนมพลาสติกสีทอง ปุ้ยจะเอาขนมใส่ซองพลาสติกซีลสามด้าน เสร็จแล้วก็จะเอาซองเขาไปซีลปิดปากถุง การทำแบบนี้ทำให้เรายืดอายุขนมได้ยาวมากขึ้น ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีเครื่องหนีบแบบนี้ ปุ้ยแนะนำให้ลองหาซองพลาสติกที่มีแถบกาว แบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์ส่วนมากเขาก็จะขายยกกล่องกันใช่ไหม ปุ้ยก็จะแนะนำแพ็กเกจนี้ ก็คือกล่องสแน็คสีขาวแบบมีหน้าต่างกล่องแบบนี้สามารถใส่ขนมไหว้พระจันทร์ได้ทั้งหมดสี่ชิ้น ถึงแม้ว่าแพ็กเกจที่ปุ้ยเลือกมาจะไม่ได้พอดีกับขนมไหว้พระจันทร์ทั้งหมด แต่ว่าแพ็กเกจที่ปุ้ยเลือกมา ปุ้ยอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าเรายังสามารถเลือกแพ็กเกจอื่นได้ เพราะว่าหากเราซื้อแพ็กเกจมาเยอะหลายแบบ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วว่าใช้อยู่ไม่กี่ชิ้น ปุ้ยบอกเลยว่าต้นทุนก็จะจมไปกับค่าแพ็กเกจ สุดท้ายของคลิป เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไป test ขนมกันพอปุ้ยฉีกซองออกมาก็ได้กลิ่นน้ำผึ้งชัดเจนมาก ตัวแป้งเขาจะสีเข้มนิดนึงนะ เพราะว่าน้ำผึ้งที่ปุ้ยใช้อะเป็นน้ำผึ้งเก่าเก็บ เก็บมาแล้ว แปด ปี ถ้าอยากได้สีปกติธรรมดาแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำผึ้งเก่าเก็บแบบปุ้ยนะ เดี๋ยวปุ้ยจะหั่นขนมไหว้พระจันทร์ให้เพื่อนๆดูด้วย ตัวไส้โหงวยิ้งก็คือธัญพืชห้าอย่าง ซึ่งที่จริงแล้วอ่ะปกติเขาจะบดธัญพืชให้เป็นชิ้นเล็กลง แต่ว่าในคลิปปุ้ยใส่ทั้งชิ้นเลย เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าตัวไส้ขนมไหว้พระจันทร์น่ะเขาจะมีความน่ากินมากๆ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาให้ดู เพื่อนๆลองดูค่ะ เราจะเห็นถั่วชัดเจนมาก ซึ่งปุยบอกเลยค่ะว่าน่ากินมากๆเลย หอมน้ำผึ้ง หอมถั่ว แล้วก็มีกลิ่นเปลือกส้มอ่อนๆด้วย ส่วนตัวปุยชอบไส้โหงวยิ้งมากๆเลย มี texture ที่หลากหลายภายในคำเดียว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอาจจะชอบไส้โหงวยิ้งแบบปุยบ้างไหม ทำกินแล้วอย่าลืมมาบอกปุยบ้างนะคะ ยังไงปุยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำขนม แล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้า ปุยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ